สวัสดีค่ะ วันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์ แต่วันเสาร์วันอาทิตย์ก็คุณครูก็จะมีใบงานเล็กๆน้อยๆให้เด็กทำ คนไหนที่สะดวกก็ทำ ใครที่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรพักผ่อนนะคะ วันนี้วันศุกร์ สัปดาห์สุดท้ายในหน่วยอารมณ์และความรู้สึก เมื่อวานเราเรียนเรื่อง เราอารมณ์ดี การอารมณ์ดีทำให้เรามีความสุข สุขภาพเราก็แข็งแรงด้วยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรดีนะ วิธีการที่จะทำให้ เรามีความสุข วิธีเราจะต้องควบคุมอารมณ์เรา วิธีการควบคุมอารมณ์เรา เวลาเราโกรธเราจะมีวิธีควบคุมอารมณ์ยังไง ใช่ไหมคะ คุณครูจะให้เด็กๆฟังนิทานเรื่อง ฟ้ามุ้ยไม่โมโหแล้วค่ะ นี่เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง มาดูนะ ฟ้ามุ้ย เป็นชื่อของเด็กผู้หญิงน่ารักคนหนึ่ง เด็กผู้หญิงคนนี้ ในช่วงปิดเรียนเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย เด็กหญิงฟ้ามุ้ยก็จะไปหาคุณตาคุณยายที่สวน วันนี้คุณยายบอกให้ฟ้ามุ้ย เอาอาหารไปให้กระต่าย ฟ้ามุ้ยก็ เมื่อวานฟ้ามุ้ยให้แล้ว วันนี้ก็เอาไปให้อีกก็ให้คุณยายให้ฟ้ามุ้ยถือแครอทไปให้กระต่าย พอไปถึงกรงกระต่าย กำลังจะให้แครอทกระต่าย แต่ฟ้ามุ้ยมองไปเห็นซะก่อน ฟ้ามุ้ยก็โกรธฟ้ามุ้ยก็เลย จัดการ เจ้ากระต่าย ทำไมเจ้าไม่ยอมกินแครอทที่ข้าให้เจ้าตั้งแต่เมื่อวานทำไมเจ้าไม่กิน ฟ้ามุ้ยโกรธมากเลยก็ไปตีกรงปุ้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 งผลสุดท้าย ประตูกรงกระต่ายหลุดออกมา กระต่ายก็วิ่งหนีออกไปข้างนอก ฟ้ามุ้ยกำลังโกรธกระต่ายอยู่แล้วก็วิ่ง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 ตามกระต่ายไป วิ่งชน ต้นไม้วิ่งชนอันนู้นอันนี้ยิ่งวิ่งไปเหยียบผักที่คุณยายปลูกไว้พังหมดเลย แล้วคุณตากำลังรดน้ำผักอยู่ ฟ้ามุ้ยขณะนั้นกำลังโมโหหน้ามืดมองไม่เห็นอะไรแล้วโกรธมาก วิ่งวิ่งวิ่งไปเพื่อที่จับกระต่าย มองไม่เห็นคุณตาซะวิ่งไปชนคุณตาปึ้ง คุณตาก็เซแต่ยังไม่ล้มส่วนฟ้ามุ้ยชนปุ๊บปุ๊บฟ้ามุ้ยก็ล้มเองเพราะฟ้ามุ้ยตัวเล็กกว่าคุณตา ฟ้ามุ้ยล้มเนื้อตัวก็เปียกหมดเปื้อนขี้โคลนหมดเลย คุณตาโกรธฟ้ามุ้ยมาก ฟ้ามุ้ยลุกขึ้นมา ฟ้ามุ้ยพูดขึ้นว่าคุณตาคะฟ้ามุ้ยขอโทษนะคะฟ้ามุ้ยไม่ได้ตั้งใจฟ้ามุ้ยกำลังวิ่งจับเจ้ากระต่ายตัวนั้นเจ้ากระต่ายตัวนั้นมันดื้อมันวิ่งออกมา คุณตาก็เลยเดินออกมา หายใจเข้าออกลึกๆหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออก ฟ้ามุ้ยยืนมองคุณตาเอ๊ะทำไมคุณตาถึงไม่พูดอะไรเลย ทำไมคุณตาถึงยืนหายใจเข้าหายใจออกและได้ยินเสียงคุณตาพึมพำว่า1 2 3เอ๊ะคุณตานับเลขทำไม คุณยายได้ยินเสียงเอะอะโวยวายคุณยายก็เดินออกมา คุณยายเห็นฟ้ามุ้ยเปื้อนหมดเลยคุณยายก็เลยถามว่าฟ้ามุ้ย เป็นอะไรเหรอลูกหนูล้มหนูวิ่งไล่จับกระต่ายหนูเลยล้มหนูเปื้อนขี้โคลนหมดเลยแล้วหนูก็ไปชนคุณตาหนูขอโทษคุณตาแล้วแต่คุณตาก็ไม่ยอมพูดกับหนูเลยคุณยายก็เลยบอกฟ้ามุ้ยว่านี่ฟ้ามุ้ย ที่คุณตาไม่พูดตอนนี้คุณตากำลัง ระงับอารมณ์ตัวเองอยู่ไม่ให้โกรธกับฟ้ามุ้ยเห็นไหมได้ยินไหมคุณตานับ1 2 3นั่นแหละคือคุณตากำลัง ยับยั้งควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ให้โกรธกับฟ้ามุ้ยโดยการนับเลขไปเรื่อยๆไปเรื่อยให้ใจเริ่มเย็นเริ่มเย็นลงเริ่มเย็นลง สักครู่คุณตาก็หันมาพูดกับฟ้ามุ้ยว่านี่ฟ้ามุ้ย ทีหลัง มีเรื่องอะไรเจ้าอย่าเอะอะโวยวายได้ไหม เจ้าค่อยๆพูดเจ้าค่อยๆดูเจ้าค่อยๆทำ ไม่ใช่เอะอะก็จะอาละวาดโวยวาย เห็นไหมคุณตายังไม่โกรธฟ้ามุ้ยเลย ทั้งที่ฟ้ามุ้ยวิ่งมาชนคุณตาคุณตาก็ยังไม่โกรธ เพราะคุณตา จะต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองยับยั้งใจตนเอง ฟ้ามุ้ยก็เลย ฉุกคิดได้ว่า ใช่ละสิเราโมโหมากเราโกรธมากเราเลยวิ่งหนี จนทำให้สวนผักคุณยายพังหมดเลย คุณตาคุณยายขาต่อไปนี้ฟ้ามุ้ยจะไม่โกรธจะไม่โมโหร้ายอีกแล้วนะคะต่อไปนี้ฟ้ามุ้ยจะต้องรู้จัก ยับยั้งระงับใจตนเองถ้าฟ้ามุ้ยโกรธมากๆฟ้ามุ้ยจะนับ1 ถึง 10เหมือนคุณตานะคะคุณยายก็เลยพูดว่าดีแล้วล่ะลูก ดีแล้วหนูเป็นเด็กดี คนทำผิดแต่สำนึกได้คุณตาคุณยายก็ให้อภัยเข้าใจไหมลูก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฟ้ามุ้ยก็ไม่แสดงอารมณ์โมโหร้ายอีกเลย เมื่อเจ้ากระต่ายหลังจากที่แอบดูฟ้ามุ้ยกับคุณตาคุณยายคุยกัน เจ้ากระต่ายก็ค่อยๆกระโดดมากระโดดมาเสร็จแล้วก็วิ่งไปเข้ากรงเหมือนเดิม ฟ้ามุ้ยก็เดินไปปิดกรงกระต่ายแล้วก็ให้แครอทกระต่าย แล้วฟ้ามุ้ยพูดขึ้นว่าเจ้ากระต่าย ข้าขอโทษนะที่ข้าพูดว่าเจ้ากระต่ายเมื่อกี้ต่อไปนี้เราจะไม่ว่าเจ้ากระต่ายอีกแล้วนะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฟ้ามุ้ยก็เป็นเด็กดีน่ารักไม่โกรธไม่โมโหอีกแล้ว จบแล้วค่ะปรบมือให้หน่อยจ้า อันนี้เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการยับยั้ง ควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ให้โกรธ โดยการนับ1 ถึง 10ยังไม่หายโกรธนับอีกรอบนับไปเรื่อยจนให้ ใจเราเริ่มเย็นลงเย็นลงเราก็สามารถระงับความโกรธได้ซึ่งความโกรธนี้ถ้าเราไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจตนเองความโกรธสามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างให้แตกสลายได้เข้าใจไหมคะ แต่ถ้าเรารู้จักควบคุมอารมณ์ตนเองความโกรธนั้นก็จะไม่อยู่ในตัวเราความโกรธก็เปรียบเสมือนปีศาจร้าย เวลาเด็กๆโกรธปีศาจร้ายมันเข้ามาสิงในตัวเด็กๆเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องควบคุมอารมณ์ตนเองให้ได้ปีศาจร้ายมันจะได้ไม่มาอยู่ในร่างกายของเด็กเข้าใจไหมคะ วันนี้ครูพรใช้เขียนงานวิชา คณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์ให้เด็กๆเปิดไปที่ คุณครูไม่ได้เรียงนะคะเด็กๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า11นะคะ หน้า11หน้า11เสร็จแล้วก็เปิดมาหน้า12อยู่ใกล้กันเลยเปิดนะคะ ในหน้า11นี้ ดูตัวอย่างข้างบนนะคะให้เด็กๆนับรูปภาพเป็นการบวกเลขจำนวนเต็ม10และนับจำนวนเต็ม10เราจะไม่นับทีละ1 2 3นะคะเด็กๆเราจะนับครั้งละ10อย่างเช่นกองนี้10ไม่ติดอีกแล้ว10 20ใช่ไหมคะก็เขียนเลข20บวกด้วยเท่าไหร่นับตัวนี้10บวกด้วย10ก็เขียนลงไปแล้วมานับรวมกันว่าทั้งหมดมีเท่าไหร่คะ10 20 30คำตอบก็คือ30มาดูข้อ1 10 20 30เด็กก็เขียนเลข ไม่ติดอีกแล้วนะจ๊ะปากกาจ๋า เด็กๆก็เขียนเลข30ลงไป บวกด้วย10 20 30 40บวกด้วย40เขียนตัวเลขให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยคือเลข0เขียนให้ตรงกัน หลัก10คือเลข3กับเลข4ก็ต้องเขียนให้ตรงกันคำตอบคือเท่าไหร่เรามานับพร้อมกัน1อ๋อไม่ใช่ขอโทษค่ะ10 20 30 40 50 60 70คำตอบคือ70มีเลข7กับเลข0เด็กๆสังเกตดูนะว่าครูพรจะเขียนตรงกันหลักหน่วยเลข0ตรงกันหมดเลย หลัก10คือเลขที่อยู่ด้านหน้าก็ต้องเขียนให้ตรงกันแบบนี้เข้าใจไหมคะ ให้เด็กๆทำสองหน้าเลยนะคุณครูทำตัวอย่างให้ดูแค่ข้อเดียวนะคะ วันนี้วันศุกร์เนาะ เดี๋ยวครูพรจะพาอ่านหนังสือนะคะหลังจากจบคลิปวันนี้ครูพร ขอจบเพียงเท่านี้นะคะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะลูกนะอย่าให้เป็นไข้นะอย่าให้เหมือนครูพรถูกฝนครูพรเลยเป็นหวัดนะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ